ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาติดตามว่าไก่ชนของสมเด็จพระนเรศวร เป็นไก่สายพันธุ์ใดมีลักษณะอย่างไร เรื่องนี้นายสัตวแพทย์นิสิต ตั้งตะการพงศ์ ค้นคว้าจากเอกสารต่างๆทำให้พอสันนิษฐานได้ว่า ไก่ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงนำไปชนกับพม่านั้นคือ ไก่เหลืองหางขาว บางถิ่นเรียกไก่เหลืองใหญ่ จากบ้านกลาง เมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นถิ่นไก่ชนสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ลักษณะของไก่เหลืองหลังขาว ได้แก่สีสร้อยเหลือง ทั้งสร้อยคอสร้อยปีก และสร้อยหาง หางขาวเหมือนฟ่อนข้าว กาดรวยหางสีขาวยาวโค้ง ปลายงอไปทางด้านหลังตกลงสวยงาม หน้าแหลมยาวเหมือนหน้านกยูง ปากขาว อมเหลือง มีร่องสองข้าง จะงอยปาก ปีกใหญ่ยาวมีขน ขาวแซมทั้งสองข้าง อกใหญ่ตัวยาว ยืนขาห่างกัน ตะเกียบคู่แข็งกระดูกใหญ่ แข้งขาวอมเหลือง แข้งขาวอมเหลืองเล็ก นิ้วยาวเรียวเดือยงอน คันช้อน ขันเสียงใหญ่ยาว ยืนท่า ผง่าดังราชสีห์ที่สำคัญคือไก่เหลืองหางขาวนั้นฉลาดปราดเปรื่อง อึดทนจึงมีคำพูดว่า ไก่เหลืองหางขาวกินเหล้าเชื่อหมายความว่า ถ้าไก่เหลืองหางขาวได้คู่ตีแล้วไม่ต้องมานั่งรุ้นดู ให้ไปสั่งเหล้ามากินเชื่อก่อนได้ ต้องชนะแน่นอนปัจจุบันในจังหวัดพิษณุโลกมีการจัดตั้ง กลุ่มผู้อนุรักษ์และพัฒนาพันธุ์ไก่ชน พระนเรศวรขึ้นหลายแห่งด้วยกัน พักฟังเพลงสักครู่นะคะเดี๋ยวมาติดตามว่าในวรรณคดีของไทยเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างที่มีไก่เข้ามาเกี่ยวข้อง พักฟังเพลงสักครู่ค่ะ